สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ มามาพบกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็คือเก่าครับพากินข้าวคือเก่าหั่นล่ะ นี่ เมนูที่เฮ็ดคลิปไปกะ อันนี้ ผมก็ตั้งชื่อบ่ถูกคือกันแต่ว่าผมว่าหมกนะ เป็นหมกตับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่ว่า ของมักเพิ่น <laughs> ของโปรดนางปุ๋ย
หมกเครื่องในไก่
อืม แล้วก็เป็นต้มตีนไก่นะครับตัวนี้ผมเป็นพี่น้องเบิ่งแน่
โอ
นี้่ตีนไก่ครับ ใหญ่ๆเลย มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม เฮ็ดเองกินเอง นี่ แบบนี้นะมันจังคัก ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่า
อืมแซ่บคือเก่า
ก็มีหลายอย่างอยู่นะครับของกินก็มีทั้งป่น มีทั้งแหนม รวมๆกันไปกินแหนมก่อน แหนมบ้านเฮาล่ะพี่น้องสมัยตะกี้ ตอนยังน้อยแท่งละสองบาท ทุกมื้อนี่บ่ได้แล้ว
โดนเติบแล้ว
อ่า ของแซ่บ ของโปรดฉันเลยนะครับ
ของโปรด
หัวเฮ็ดให้กินน่ะแซ่บ ติดใจ ป่นปลาทูแมงดาครับหอมหอม สดต้มต้มบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ
แตงหน่อยกรอบกรอบ
ต้มบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง คลิปมันสิยาวโพดผมเลยบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดแต่หมกให้เบิ่งครับหมกบ้านๆเฮานี่ล่ะ แซ่บเลยพี่น้องนัวๆ นะลูกโดด แตงอ่อนครับแตงน้อยตะหักตะหักมันบอก หน่วยกำลังพอดีกินเนาะ หอมหอม ผมสองคนกินข้าวผักกะสิหลายจักหน่อยเด้อ <laughs> มักผักครับ
ล้นถาดซุมื้อ
มีผักมันบ่แซ่บตัว อาทิตย์ที่แล้วก็เฮ็ดไปรอบนึง มันติดใจซื้อมาให้เฮ็ดอีก โอ้ยเปื่อยยุ่ยๆนิด บางอย่างนำก็ขอโทษขออภัยเด้อ ของมันแซ่บนะ
รายการนะ
มันจะเกิดนั่นนะ แซ่บแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวแนวแซ่บๆได้ก่อน สมอยากอยู่บ่
สมอยากครับ สดเอาคักๆมันกันนะ
ว่าสิซื้อปลามาต้ม ผัดแอวกินหมกตับ น้องเอ้ย เบิดเลย
แซ่บคือเก่า
โอเค ผมตีน
อืม
มีเอ็นมันพร้อมไหมน้อง ใส่เอ็นพร้อม อืม กรุบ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 ดีขนาดวะ จิตจะสะใจ ตะวันแต่ตับอยู่ไต้หวัน บ่มีคนกิน ขายปะขายทิมแจกไปพร้อม สมัยตอนอยู่ไต้หวันพี่น้อง
อยู่หม่องที่เขาบ่กินเนาะ
ตับไก่ เขาบอกกินนะ ซื้อสามสิบบาท ต้องให้ถุงมักใหญ่ถุงหิ้วเขาอะเต็มถุง สามสิบบาท บางร้านให้ฟรี เขาบอกกิน คนบ้านเขากินบ่เป็น บัดเฮาเอามาเฮ็ดกับข้าว เอาไป หม่องเฮ็ดงาน ก็มีแต่คนบ้านเขาแหละพี่น้องแห่มากินน้ำแซ่บแซ่บ เรื่องของเรื่องอ่ะเฮ็ดกินบ่เป็น
ตักให้จนได้บอกพอพุ่นแหล้ว
มีแนวเดียวละถูกที่สุดละ นอกนั้น ไม่ยอมแพงๆ สามสิบบาทก็แม่นได้สามสี่โลเพื่อ เนาะแซ่บเลยเนาะมันเปื่อยเลยเนาะ
หลุดปื๊ดหลุดปื๊ดเลย
แซ่บดีเลยพี่น้องบ่ได้คิดตัวอัน ฝีมือนะ
แซ่บสุอย่าง
<laughs> ฝีมือนะ
มันคือสิอวยเจ้าของเนาะ
บ่
แต่ก็แซ่บของเพิ่นอีหลีล่ะ
มันสุดยอดอยู่แล้วนะ เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บบ่ได้อ้วนปานนี้ดอก <laughs> โอ้ ถ้าบ่แซ่บก็เบิ่งเอาสดเอาสดเอา
บ่มีเบรก
เด็ดจื้อ อืม มันเผ็ดส่ำใดเดี๋ยวนี้ บักลิ้นฟ้าคมๆ
ลองคอกันพี่น้องแค้นตับ อืม
โอ้ครับ ต้มส้ม ใส่ใบกะเพรา จังมันนะ อืมเนื้อ ยุ่ยๆเลยพี่น้อง อืม
ขีดนึงเลยก็บ่ขึ้น
อืม
ใส่สองมือพี่น้อง
นี่ละบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอยากกินหยังก็ได้กิน กะแลมดุเฮ็ด อันบ่เฮ็ดแล้วบ่ได้กินอะ
ตีนอวบๆ
อยากกินหยังมีหมด หาซื้อมาเฮ็ดกินเอา ซื้อแต่เขาก็ กินบ่อิ่ม <laughs> ต้องเฮ็ดกินเอง ค่าครองชีพก็แพงแพง ผู้ไปเมืองนอกเมืองนาก็อดเอาเด้อ หาเงินหาคำให้มันได้หลายๆอย่ากลับมา บ้านเฮาไม่อย่างก็แพง เมื่อมันได้เงินเนาะ เคยกินบ่เอ็นส่วน ช่วงใดมันตก มาช่วงตีนมันเนี่ย เนี่ยช่วงนี้มัน เขาจะเปิดช่วงนี้ออก เนี่ย เอาเปิดบ่ออก เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นช่วงนี้มัน จริงเนี่ย เอ็น เห็นบะคือกันบะ
ข้าวไก่
เป็นไง
กินไปดูกัน ส่วนใจกัน
อืม
ส่วนใจคัก
อืมเอามันมัน มันสมอยาก
ๆโอ้ย
มันสมอยากไหน อาจจะอิ่มแล้ว แน่นเนาะพี่น้อง อยู่กับบ้าน
อิ่มพอแล้ว
จะได้บักพริกดิ จะได้ลูกโดด
ยังเสียดายอยู่
ของแซ่บเลยเนาะ อืม น้องเอ้ยบ่เหลือจักตอน อืม แนวมันมักเนาะเฮ็ดได้ โอเคพี่น้อง <laughs> บ่ไหวแล้ว อิ่มงาน เบิดเบิดครับเดี๋ยวพัก เก็บไปกินมื้อหลังพักอ่ะ ไม่บุญบ่เสียหรอก ยังไงก็ ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับพี่น้อง มักกับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ลูกหลานบ้านเฮาเนาะ ฝากลุงป้านาอา ก็เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ